พี่บัสครับพี่
ว่าไงน้อง
อยากสอบติดตำรวจสายอำนวยการในรอบเดียวทำยังไงครับพี่
โอเค อยากสอบติดตำรวจสายอำนวยการที่กำลังสอบ หกสิบเก้า เนอะสอบช่วงสิงหานี้ใช่ไหมหลักๆเลยมีทั้งหมดอยู่ สาม ข้อทำครบ สาม ข้อยังไงก็สอบติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นยังไงบ้างตามพี่บัตรมาครับ คราวนี้ step ที่ หนึ่ง เลยครับน้องน้องต้องรู้จักกระดานนี้ ถ้าน้องอยากสอบติดและน้องไม่รู้กระดานนี้เนี่ยเกมนี้จบครับน้องกติกาคืออย่างนี้ครับ ปีนี้เนอะอำนวยการแล้วก็พิสูจน์หลักฐานของการสอบ หกสิบเก้า เนี่ยเขาใช้ข้อสอบชุดเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าข้อสอบออกอะไรและออกอย่างละกี่ข้อ ก็คือรอบนี้มันออก หก วิชาโอเคป่ะเลขเนี่ยมันจะออก ยี่สิบ ข้อ ไทยเนี่ยมันจะออก ยี่สิบ ข้อ คอมพิวเตอร์ออก สี่สิบ ข้อ สารบัญออก สามสิบ ข้อ กฎหมายออก ยี่สิบห้า ข้อ อังกฤษออก สิบห้า ข้อ ก็หลักๆเนี่ยมี หก ตัว ถ้าสมมุติว่าน้องอ่อนวิชาไหนเป็นพิเศษนะ พี่บัสเคยทำคลิปแยกเลยแต่ละอันนะครับ ไปดูที่หน้าช่องได้ หรือถ้าเราอ่อนจริงๆนะครับอยากให้พี่บัสเน้นให้เลยในคลิปต่อไปนะคอมเมนต์บอกพี่บัสโอเคป่ะอ่อนวิชาไหน นี่คือ step ที่ หนึ่ง เรารู้แล้วอ่าข้อสอบออกแบบนี้ถัดมา step ที่สองเนี่ยที่หลายคนไม่ค่อยใส่ใจ แล้วก็เวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกเน้นย้ำคือ น้องต้องรู้ก่อนว่าคนที่สอบติดอ่ะเขาได้กี่คะแนนจริงว่าเพราะว่าคนที่สอบติดเนี่ยมันไม่ใช่แค่สมัครสอบทำให้ได้ดีที่สุดแล้วมันติดไม่ใช่ ถ้าเราอ้างอิงสถิติเก่าทางอำนวยการพิสูจน์หลักฐาน คะแนนเฉลี่ยแล้วแบบสอบติดแน่ๆนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวก คือใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อเนี่ยน้องควรต้องได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และน้องจะติดแบบชัวร์ๆเป็นตัวจริงแน่ๆโอเคไหมคราวนี้มันก็เลยเข้าสู่ step อันที่ สาม นิดนึงครับคือเราจะต้องวางแผนว่าเฮ้ยคนที่สอบติดเขาไม่ได้เอาเลขเต็มเขาไม่ได้เอาไทยเต็มเขาไม่ได้เอาคอมเต็มแต่เขาจะต้องดูว่าแต่ละวิชาควรจะประมาณเท่าไหร่ไม่ได้มากเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปอย่างเลขเนี่ยลูกศิษย์พี่บัสเนี่ยปกติได้สิบหกเออนะครับไทยจากยี่สิบเนี่ยปกติได้อยู่สิบเจ็ด คอมพิวเตอร์รอบนี้เนี่ยดอกจันนะเออน้องคนไหนที่ยังไม่เคยเจอนะพี่โฟมที่เคยได้ที่หนึ่งสายพิสูจน์หลักฐานนะรอบนี้นะคอมกับสารบัญเน้นมากคอมเนี่ยสี่สิบข้อเนี่ยได้สัก สาม สี่ สารบัญเนี่ยที่จริงพี่โฟมเขาได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสามสิบข้อเนี่ยได้ยี่สิบหก กฎหมายเนี่ยยี่สิบห้าข้อเนี่ยประมาณสักยี่สิบและอังกฤษเนี่ยบางคนได้เต็มเลยเพราะเก่งมากนะแต่พี่บัตเอาสักสิบสองน้องก็จะเห็นว่าคะแนนรวมก้อนนี้ออกมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอ่าโอเคไหมดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยน้องควรต้องมีตัวเลขในใจคำถามก็คือไม่ใช่เลขนี้ได้ไหมคำตอบคือได้แต่น้องเนี่ยก็ต้องหักล้างอะไรกันยังไงได้ให้ทุกวิชาเนี่ยมันรวมกันแล้วกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่คือสิ่งที่สำคัญและ step ที่พี่บัสอยากจะเพิ่มเติมในที่สามคือแนวข้อสอบเนี่ยมันควรจะต้องเป็นตัวใหม่บางคนเนี่ยยังไปยึดอำนวยการก่อนหน้านั้นสมัยยุคปีหกห้าเนอะทางนั้นนี่มันเคยมีการสอบสายพิสูจน์หลักฐานมาตั้งแต่ปีหกแปดเคยมีการอัปเดตแนวข้อสอบนะครับของปราบปรามในช่วงหกแปด หกเก้าเนี่ยดังนั้นเนี่ยใครที่กำลังสอบรอบนี้พี่บัสว่าถึงเวลาที่จะต้องล้างไพ่เคลียร์ตำราใหม่ดูแนวข้อสอบใหม่ด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแต่ถ้าเผื่อน้องคนไหนเนี่ยอยากได้ตัวช่วยพิเศษนี้นะครับแนวข้อสอบตัวอัปเดตนะคอร์สติวใหม่ล่าสุดนะชื่อว่าคอร์สติดตัวจริงในรอบเดียวอัปเดตปีหกเก้านะครับเรียกว่าเป็นโนหนึ่งของทุกสถาบันแล้วดูด้านหลังก็ได้การันตีอันดับหนึ่งนะครับอันนี้คือผลงานของน้องลูกศิษย์รอบก่อนหน้านี้ ดังนั้นเนี่ยรอบนี้จะมีความพิเศษคือเคลียร์ตำราใหม่ทั้งหมดเนอะของปี หกเก้า แล้วก็จะมีข้อสอบตรงนี้เย็บแม็กด้วยเป็น pre-test มี post test จำลองเหมือนจริงนะครับเพื่อ support สำหรับอำนวยการพิสูจน์หลักฐานแนวข้อสอบใหม่โดยตรงก็เดี๋ยวใกล้ถึงเวลาเปิดตัวแล้วนะครับก็ถ้าเผื่อใครสนใจนะครับคอมเมนต์ไว้คำว่าสนใจก็ได้เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวพี่บัสส่งรายละเอียดไปให้ก็ถ้าเผื่อน้องคนไหนนะครับมีคำถามเรื่องการสอบตำรวจต่างๆในช่วงนี้คอมเมนต์บอกพี่บัสได้เลยและกดติดตามพี่บัสไว้และเจอกับพี่บัสที่คลิปหน้าครับ